สวัสดีครับ อยู่กับศิลป์สโมสรนะครับ กับผมอาทิตย์กลิ่นวิชิตนะครับ ภาพที่เพิ่งผ่านตาคุณผู้ชมไปนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือครับทั้งหนังสือภาพแล้วก็หนังสือที่เป็นหนังสือเล่มนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นตัวอย่างผลงานของสำนักพิมพ์ชาวไทยนักเขียนชาวไทยที่ไปเผยแพร่อย่างต่างประเทศนะฮะทั้งในไต้หวันในฮ่องกงหรือในเกาหลีนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของหนังสือไทย ซึ่งแน่นอนว่ามีอนาคตที่ค่อนข้างดีในตลาดต่างประเทศมากเลยครับผม ซึ่งวันศิลป์สโมสรวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการที่หนังสือไทยจะก้าวไปมากกว่านี้นะครับในตลาดโลกนะครับกับแขกรับเชิญของผมครับวันนี้มี2ท่านนะฮะท่านแรกนะครับเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ซึ่งผลงานจำนวนไม่น้อยนะครับมีการพิมพ์อยู่ในต่างประเทศ แล้วก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้ส่งออกคอนเทนต์รายใหญ่คนหนึ่งเลยนะครับคุณศิวโรจน์ด่านสมสถิตครับบรรณาธิการ สำนักพิมพ์ห้องเรียนครับนะครับอีกท่านนะครับเป็นผู้เกี่ยวข้องกับวงการหนังสือไทยโดยตรงนะครับแล้วก็เป็นคนที่จะตอบได้ถึงภาพรวมนะครับว่าจริงๆแล้วหนังสือไทยอยู่ตรงไหนในตลาดโลกครับคุณวรพันธ์โลกิตสถาพรครับนายกสมาคมผู้จัดพิมพ์แล้วก็ผู้จัดจำหน่ายหนังสือของประเทศไทยนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาที่คำถามแรกก่อนนะครับคุณศิวโรจน์ฮะ
ครับ
ต้องถามว่าคนไทยเราก็รู้กันอยู่ว่าเมืองไทยอาจจะมีปัญหาเรื่องการอ่านอาจจะมีคนอ่านหนังสือน้อยแต่ไม่มีใครทราบนะฮะว่าหนังสือไทยหลายๆเล่มเนี่ยจำนวนไม่น้อยก็ถูกไปตีพิมพ์ยังต่างประเทศมีคนซื้อของเราไปจัดจำหน่าย
ครับ
มันมีความเป็นมายังไงฮะคุณศิวโรจน์
ครับ นับจากวันที่เรามี Bangkok International Book Fair ก็คืองานสัปดาห์หนังสือนานาชาติเนี่ย
ครับ
ก็จะมีสำนักพิมพ์จากต่างประเทศเข้ามาเยี่ยมเยียนในเมืองไทยนะครับแล้วก็มองเห็นผลงานสร้างสรรค์ของคนไทยเนี่ยใน
ครับ
หลายๆสำนักพิมพ์เนี่ยแล้วก็นำเอาไป ตีพิมพ์ในฉบับภาษาต่างประเทศทั้งนี้พื้นฐานที่สุดก็คือว่า ในสังคมไทยเนี่ยเรามีความพัฒนาการนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานด้านบรรณาธิการ
ครับ
นะครับหรือว่างานด้านการออกแบบงานด้านศิลปะที่เกี่ยวข้องกับเด็ก
อืม ครับ
ซึ่งพื้นฐานของความรู้ชนิดเนี้ย มันก็เป็นสิ่งเดียวกันกับที่นักคิดนักเขียน
อืม
ทั้งโลกเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการสื่อสารที่เป็นสากล
อืม อืม
และศักยภาพอันนี้นี่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ฮะอะไรทำให้หนังสือไทยเป็นที่สนใจของ สำนักพิมพ์จากต่างประเทศเพราะว่าปกติก็อาจจะสนใจหนังสือจากทางยุโรปทางฝั่งตะวันตกมากกว่าหรือเปล่าถ้าจะเอามาแปลไปประเทศเขาจริงๆนะฮะ
อ๋อครับคือเนื่องจากว่าในยุโรปเนี่ย มันจะมีการเคลื่อนไหวที่ สำนักพิมพ์ไปเยี่ยมชมงานและไปซื้อลิขสิทธิ์มามากแล้วดังนั้นเนี่ยโอกาสใหม่ๆตลาดใหม่ๆการสร้างสรรค์ใหม่ๆในภาคตะวันในโลกตะวันออก
ครับ อืม
ก็เป็นที่น่าสนใจเพื่อจะคือสำนักพิมพ์ต่างๆเขาพยายามมองหาสิ่งใหม่ๆที่เขาจะนำไปเสนอในสังคมของเขา
อืม ครับ
ตอนนี้เผอิญว่าในบ้านเราเนี่ยนะในสังคมไทยเราเนี่ยสำนักพิมพ์
อืม ครับ
คนทำหนังสือในบ้านเราก็พัฒนาตนเอง
อืม
คือมีผลงานที่เราอาจจะพูดได้ว่าเราก็ยืนเรียงเคียงไหลกับคนอื่นๆในเวทีโลก
อืม ฮะ
ได้นะครับ
ฮะต้องมาถามคุณวรพันธ์มากในฐานะที่คนน่าจะมองเห็นเป็นฐานในนายฐานะนายกน่าจะมองเห็นภาพรวม
ครับ ครับ
ได้เป็นอย่างดี
ครับ
ปีหนึ่งนี่คือคนไม่ค่อยรู้เราส่งออกหนังสือกัน
ครับ
เยอะหรือเปล่าฮะ
ปีหนึ่งก็เชื่อว่ามีประมาณสัก 300-400 ชื่อเรื่อง
ครับ
นะครับผมคิดว่าก็อย่างที่ทางคุณศิโรจน์ได้พูดนะว่าการที่เรามีงานสัปดาห์หนังสือนาชาติ
ครับ
ก็ทำให้ความสนใจเนี่ยของนาชาติมาขณะเดียวกันโลกนี้เป็นโลกการเรียนรู้
อืม ครับ
โลกการแลกเปลี่ยน
ฮะ
เรารู้เรื่องตะวันตกเยอะแล้ว
อืม
ตะวันออกคนก็อยากรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่ฝ่ายที่ทำคอนเทนต์ก็พัฒนานะครับแล้วความสนใจก็มาแต่ขณะเดียวกันเรามีตลาดให้คนได้มาเห็นได้มาชมได้มาเลือกได้มาช็อป
ครับ อืม อืม
นะครับมันก็เกิดโอกาสในการทำการค้า
ครับ
ขณะเดียวกัน เราไม่ได้แค่อยู่ข้างในประเทศเดียว
ฮะ
มี book fair ต่างๆทั่วโลกนะฮะประเทศไทยเราก็ไปสมาคมผู้พิมพ์ก็ไปเราก็เอาของดีๆเราเนี่ยที่คัดสรรเนี่ยไปแสดงไปให้ชมกัน
อืม ครับ
ผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นการกระตุ้นมีทั้ง ออกไปแล้วก็มีทั้งเข้ามา
อืมจริงๆก็มันบรรยากาศปัจจุบันเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเทศกาลภาพยนตร์ป่ะฮะผมเคยไปเทศกาลภาพยนตร์หลายที่นะฮะก็นอกจากจะเป็นที่ฉายภาพยนตร์แล้วเนี่ยก็ยังเป็นที่ที่
ครับ
ผู้จัดจำหน่ายหนังเนี่ยมาเลือกซื้อหนังสือกันปัจจุบันเนี่ยในเมืองไทยบรรยากาศจากงานสัปดาห์หนังสือของเราเนี่ย
ครับ
มีสำนักพิมพ์จากต่างประเทศมา ช็อปหนังสือเราไปเพื่อจะไปเผยแพร่ที่ประเทศเขาด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับ แยกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือมาร่วมออกบูธด้วยเอาหนังสือมาแสดงด้วยมาโชว์ด้วย
ครับ ฮะ ครับ ครับ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งระหว่างหิ้วกระเป๋ามาเฉยมานัดพบมาคุยมาแลกเปลี่ยน
อืม อืม
มีทั้งซื้อและขาย
ฮะ
และผมคิดว่าหัวใจสำคัญคือว่าทุกคนพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกันฮะการที่เราได้เห็นงานคนอื่นคนอื่นได้เห็นงานเราเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้วิธีการคิดวิธีนำเสนอ
ครับ อืม
และทำเนี่ยจะทำให้ เรียกว่าอุตสาหกรรมหนังสือเนี่ยก็ขยับ
อืม
ทัดเทียมกัน
ครับ
ใช่
ถ้าถามแบบนี้ดีกว่า คือเราก็ส่งออกหนังสือหัวประมาณสัก400 300 ถึง 400 ชื่อเรื่องต่อปีนะครับปัจจุบัน
ครับ ครับ
ถ้าถามตอนนี้เราถือว่าเป็นขนาดของการส่งออกเนี่ยอาจจะถามทั้งสองท่านว่าเราอยู่ประมาณขนาดไหนถือว่าโอเคไหมเป็น ส่งออกเยอะที่สุดในแถวๆนี้ไหมหรือว่ายังไง
ถ้าในแถบเอเชียเรายังต้องพัฒนาเยอะ
ครับ
นะครับผมคิดว่าอย่างประเทศแถบเอเชียที่ส่งออกไปเยอะก็คือเกาหลี
อ่า
ญี่ปุ่น
ครับ
นะครับผมคิดว่าเราก็ยังมีโอกาส เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยบรรณาธิการเองนักเขียนเองหรือนักวาดภาพประกอบเองก็พัฒนามากขึ้นจนเดี๋ยวนี้เราก็ได้รางวัลมังงะอวอร์ดมานะนักเขียนไทย
ครับ
นักวาดภาพประกอบไทย
ครับ
นะครับแสดงว่าฝีมือคนไทยเนี่ยไม่แพ้คนอื่น
อืมอย่างที่ทั้งสองท่านเนี่ยเคยได้ไปอย่างแบบงานเทศกาลหนังสือต่างประเทศอย่างที่ไทเปหรือที่ฮ่องกงหรืออะไรแบบเนี้ยฮะ
ครับ
ครับ
บรรยากาศเวลาเราไปออกบูธเป็นยังไงบ้างครับ
ภาพบูธไทยนะฮะเป็นที่รู้จักมากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยจำนวนคนที่เข้ามา
ครับ
visit มาเข้ามาเยี่ยมบูธไทยเนี่ยมากขึ้นรวมถึงนะฮะมา พบเนี่ยมานั่งที่ก็นั่งโต๊ะคุย
อืม
แล้วในช่วงหลังเนี่ยพัฒนาการเราคือว่าเราพยายามที่จะ สร้างการนัดหมายล่วงหน้า เพื่อให้เกิดการนัดหมายพูดคุยคือไม่ใช่
อืม
รอหมายเฉย
ครับ
ขอนัดกันด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสมาคมพิพิธภัณฑ์เองก็ได้รับความสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการส่งออก
อืม
ที่ช่วยเป็นตัวแทน นะทูตพาณิชย์ต่างประเทศเขาก็ช่วยทำงานให้เราได้มีโอกาสเจอกับนักพิมพ์ต่างประเทศเช่นกัน
อืม ครับอืมอย่างคุณสุโรจน์นะฮะที่เคยไปนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ทุกๆครั้งที่ประเทศไทยไปออกงานหนังสือนะครับเพื่อนสำนักพิมพ์ในประเทศไทยสามารถประสบความสำเร็จที่